ทาง แนวคิดหลักตัวนี้เนี่ยมันก็ถูกวิวัฒนาการมาเนี่ยแล้วก็มาใช้เป็นในเรื่องของตัว concept ที่เราเรียกว่า Lean ซึ่งภาพตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพที่อธิบายในเรื่องของ concept Lean ทั้งหมดว่าที่ เรื่องของเราพูดถึง Lean เนี่ยนะครับเป้าหมายหลักเนี่ยหรือ goal หลักของ Lean เนี่ยก็คือทำยังไงเนี่ยที่จะส่งมอบผลิตภัณฑ์เนี่ยหรือส่งมอบบริการของเราเนี่ยให้กับลูกค้าเนี่ยอย่างมีคุณภาพนะครับ ใน ต้นทุนที่ เหมาะสมต้นทุนที่ต่ำนะครับแล้วก็ในระยะเวลาที่สั้นนะครับ แล้วก็มีบริการที่ ดีนะครับอันนี้ก็คือโกหลักหรือเป้าหมายหลักของการนำเอาระบบ Lean มาใช้ซึ่ง ในส่วนของการที่จะทำให้มันได้เป้าหมายตรงนี้เนี่ยมันก็คือขึ้นอยู่กับ2ส่วนก็คือในส่วนเข้าไปในการบริหารในเรื่องของเวลานะครับแล้วก็บริหารในเรื่องของคุณภาพเรื่องของความสูญเสียต่างๆซึ่งแนวคิดหลักในเรื่องของการบริหารเวลาเนี่ยก็คือการออกแบบกระบวนการให้เรียกว่าสั้นที่สุดนะครับออกแบบกระบวนการให้ เรียกว่าเป็นระบบของ just in time นะครับ ทำก็ต่อเมื่อในเวลาที่ลูกค้าต้องการซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็คงต้องเอามาปรับหรือมาประยุกต์ใช้กับรูปแบบธุรกิจของเราว่าเอ้ยลักษณะงานอย่างไหนได้บ้างเนี่ยที่เราสามารถนำแนวคิดในเรื่องของการลดขั้นตอนลดเวลาในการทำงานเนี่ยที่จะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้บ้างนะครับเพราะฉะนั้นเสาหลักตัวนี้เนี่ยมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่อง time management ในเรื่องของการบริหารเวลาในเรื่องของการลดขั้นตอนการทำงานต่างๆส่วนเสาหลักตัวนี้เนี่ยจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคุณภาพในเรื่องของลดความสูญเสียต่างๆที่เกิดขึ้นในตัวกระบวนการซึ่งพื้นฐานของมันเนี่ยหรือ รากฐานของมันที่สำคัญเนี่ยมันต้องเริ่มต้นมาจาก ระบบการทำงานที่เป็นมาตรฐานก่อน การปรับปรุงงานแบบ Lean นะครับก็แนวคิดในเรื่องของการปรับปรุงงานแบบ Lean เนี่ยผมก็ได้นำเอาแนวคิดในเรื่องของ Six Sigma นะครับเข้ามาผสมปรับใช้ในเรื่องของกระบวนการของ Lean ด้วยนะครับในเรื่องของขั้นตอนในการแก้ปัญหาซึ่งมันก็จะมี step ในการแก้ไขปัญหาเนี่ยอยู่ทั้งหมด5ขั้นตอนนะครับ step 5ขั้นตอนที่ว่าเนี่ยก็จะไล่ตั้งแต่ในเรื่องของ define นะครับการระบุหัวข้อปัญหา นะครับแล้วก็ measure การสำรวจสภาพปัจจุบัน แล้วก็การอันที่3ก็คือการ analyze นะครับการวิเคราะห์ปัญหา อันที่4ก็คือเข้าไป improve ในการปรับปรุงดำเนินงาน แล้วก็สุดท้าย Control การจัดการทำให้มันเป็นมาตรฐาน ความสูญเสียในการทำงานเนี่ยที่เขามีการศึกษากันเนี่ยจะมีอยู่ 8 ประเภทหลักๆนะครับ เรียกชื่อย่อมันก็คือเรียกว่า downtime D O W N T I M E downtime นะครับ
จริงแล้ว24 มีนาเราไปตราด
ก็ ย่อมาจากคำว่า defect เฮ้ย
ไง
ที่เราทำเนี่ยมันมีของเสียเกิดขึ้นไหม
ที่เขียนของให้เราอ่ะที่สยามสุข
มีงานเสีย
สุขสวัสดิ์
มีงานที่ต้องมาทำ rework เนี่ยเกิดขึ้นไหม
เป็นนายหมดเลยแล้วก็เราสองคน
นะครับอันเนี้ย ก็คือ defect
ที่สุข ใช่
over production
สยามสุขสวัสดิ์อ่ะคืออะไรเหรอ
over production ก็คือผลิตเกินความต้องการของลูกค้า
ฉันไม่รู้จัก
มีบ้างไหมอันนี้ผมว่า
นิวริเวอร์พอร์ต
ของเราอาจจะ ไม่มีเราอาจจะ
นิวริเวอร์
ผลิตตามที่
พอร์ตใหม่
ลูกค้า request แต่ over production เนี่ยส่วนใหญ่จะเจอกับ
ฉันใส่มาเซลมัน
โรงงานผลิตที่เขามีผลิตสินค้าเพื่อสต็อกเอาไว้ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็เกิดความสูญเสียเกิดขึ้นนะครับ
ว่าไปได้ ไม่ได้
ไปทุกคนทั้งหมด
Waiting การรอคอยงาน
เดียวกัน
อันนี้มีเกิดขึ้นไหมในกระบวนการของเราก็คือมีคนที่ต้องรอคอยงานจากอีกคนหนึ่งเพื่อ
มีสี่ร้อย
ช่วงที่รถติดมันจะ
ทำงานต่อ นะครับ waiting
ไม่ดีจัง
Not using staff talent ก็คือการใช้ staff เนี่ยนะครับพนักงานเนี่ยศักยภาพพนักงานเนี่ยยังไม่สามารถถูกดึงออกมาใช้อย่างเต็มที่ ซึ่งอันเนี้ยก็คือถ้าเราเป็นหัวหน้าเราก็ต้องดูการบริหารลูกน้องภายในทีมว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยเขายังมีศักยภาพเหลืออยู่ไหมทำยังไงที่จะดึงศักยภาพเขาออกมาใช้อย่างเต็มที่ เรื่อง transportation นะครับ เรื่องของการขนย้ายไปมา ไม่แน่ใจว่ามันมีเรื่องของการขนย้ายไปมาที่ไม่เกิดประโยชน์ไหมก็คือย้ายตู้จากที่หนึ่งไปวางอีกที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวก็ต้องย้ายกลับมาวางในตำแหน่งเดิมอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือเป็นการขนย้ายที่ไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดงานนะครับ เรื่องของ inventory ของเราก็อาจจะไม่เห็นมากนักนะครับว่าเฮ้ย เกิดไหมแต่ถ้าในโรงงานเนี่ยมันจะมีเกิดก็คือ มีสต็อกเกี่ยวกับเรื่องสต็อกวัตถุดิบเองก็ตาม
ตากว่าจังเลย
หรือสต็อก
ตากว่าจัง
ตัวสินค้าเองก็ตามนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเงินจม เพราะว่าทุกอย่างเนี่ย ผลิตสินค้าออกมาแล้วก็สินค้าไปกองไว้ที่โกดังเนี่ยมันก็เป็นเงินจม เพราะว่าเงินได้ถูกแปรสภาพไปเป็นตัวสินค้า แล้วก็ มูลค่าของมันก็ไปอยู่ในตัวโกดังนะครับ ถึงแม้ว่าในตัวเลขทางบัญชีจะดูตัวเลข สวยหรูว่าเรายังมีสินค้าคงคลังอยู่ มีตัวแสดงยอดอยู่ แต่ว่ามันไม่มีเงินทุนหมุนเวียนนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ inventory ความสูญเสีย Motion ก็คือเกิดจากการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นนะครับ จะแตกต่างกันกับ transportation motion จะเน้นไปที่เรื่องของการเคลื่อนไหวของคน การทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพ นะครับ เรื่องตรงนี้ว่ามันมีเกิดขึ้นไหม แล้วก็ excessive processing ก็คือการทำงานเกินขั้นตอน เกินความต้องการของลูกค้านะครับ
อืม
ลูกค้าอาจจะได้ต้องการเพียงเท่านี้แหละ แต่เราทำงานเกินความต้องการของลูกค้า
Excessive processing ทำงานเกินขั้นตอนไง
ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ลูกค้าไม่ต้องการ
เกินขั้นตอนเยอะขั้นตอนเยอะ
นะครับ อันนี้ก็คือความสูญเสีย
ต้องการเยอะ
8 ประการ
ทำเยอะเกินช้า
ที่เกี่ยวข้องนะครับ อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นเทคนิคในการที่จะเข้าไปค้นหาความสูญเสีย
DME
ในการทำงานได้เนี่ยก็คือสิ่งที่เราบอกว่าเรา
แล้วก็ W เออนี่แหละ
กางผึงไอตัวกระบวนการขั้นตอนการทำงานของเราออกมาแล้วเนี่ย
แต่มันมี
เราลองถาม
มันมีแค่ตัวเนี่ย
ดูสิครับว่าขั้นตอนการทำงานของเราเนี่ยเฮ้ย
เขาคราวที่แล้วมีกับ
ตกลงเนี่ย
ตัวหนึ่ง
what why
over
ไม่ใช่ what why นะครับ what why
process มี มี
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
over process กับ
แล้วทำไปทำไม
over product
บางทีอาจจะฉุกคิดได้ไอเดียว่าเอ้ยมันจำเป็นต้องทำด้วยเหรอนะครับ หรือ when why ทำไมต้องทำตอนนี้ ทำเมื่อไหร่ทำไมต้องทำตอนนี้นะครับอาจจะเห็นขั้นตอนว่าเอ้ยถ้าไม่ทำตอนนี้เนี่ยไปทำก่อนหน้านั้นได้ไหมหรือทำหลังจากนั้นได้ไหม rearrange ได้ไหมนะครับจัดลำดับขั้นตอนใหม่ได้ไหมนะครับ where why ทำที่ไหนและทำไมต้องทำที่นี่ด้วยอาจจะได้ประเด็นฉุกคิดว่าเอ้ยในเรื่องของสถานที่ในการทำงานเนี่ยเอ้ยจำเป็นเหรอต้องทำที่นี่เปลี่ยนสถานที่ได้ไหมนะครับหรือ who why ใครทำทำไมคนนี้ต้องเป็นคนทำก็อาจจะได้ประเด็นฉุกคิดว่าเฮ้ย คนที่จะต้องมาทำงานตรงนี้เนี่ยควรจะมีความสามารถมี skill เนี่ยทางด้านไหน แล้วก็สุดท้าย how why นะครับ ทำอย่างไรและทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย บางทีอะไรครับเราใช้วิธีการอย่างนี้มา10 ปี 20 ปีบางทีเราอาจจะเคยคุ้นชินกับวิธีการเดิมๆลองใช้ตั้งคำถามแบบนี้เนี่ยว่า how why ทำอย่างไรและทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วย บางทีมันอาจจะได้ไอเดียใหม่ๆในการที่จะทำงานว่าเอ้ยเราสามารถปรับปรุง กระบวนการทำงานของเราเนี่ยให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ไหมนะครับซึ่ง tool ตัวหนึ่งนะครับหรือเครื่องมือตัวหนึ่งเนี่ยที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้เนี่ย ก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า ECRS เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับในการปรับปรุงงานนะครับก็คือ E ก็คือ eliminate เฮ้ย ไม่ทำเลยได้ไหม แบบขี้เกียจอ่ะ eliminate ก็คือคิดแบบคนขี้เกียจ ขจัดขั้นตอนที่ไม่จำเป็นออกไปขจัดตัดทิ้งเลยได้เปล่า คิดแบบคนขี้เกียจเลย นะครับ C combine รวบรวมขั้นตอนเป็นขั้นตอนเดียว combine เมื่อกี้ก็เห็นไอเดียหลาย ๆ กลุ่มตอนที่ช่วยงานแบมบี้เป็นไงครับ บอกว่าแทนที่จะเอาค่อยๆเอาไป ทีละตั้งทีละตั้งทำไมไม่ยกไป combine รวมไปทีเดียวเลย อันนี้ก็คือหลักการ combine นะครับ
เข้าราคาเดิม
หรือ rearrange จัดเรียงลำดับขั้นตอนใหม่
ได้หมด
แทนที่จะทำ1 2 3 4 ทำ4 3 2 1 ได้ไหม หรือใหม่หมดเลย ไม่ต้องเป็น 1 2 3 4 หรอก เป็น A B C เลยได้ไหมนะครับ rearrange ก็คือจัดเรียงลำดับงานใหม่ สลับขั้นตอนงานใหม่นะครับ ก็คือเป็น tool ตัวหนึ่ง หรือตัวอย่างสุดท้ายก็คือ simplify ทำให้มันง่ายขึ้นมีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่ทำให้มันง่ายขึ้นได้ไหมอย่างเช่น มีหลาย ๆ กลุ่ม ยกตัวอย่างนะครับ อาจจะต้องลงทุนมีเรื่องของเอาเครื่องล้างจานมา เอาสายพานมาอันนี้ก็คือเป็นเครื่องมือที่เรียกว่ามาช่วยทำงานให้งานมันง่ายขึ้น simplify ทำให้งานมันง่ายขึ้นนะครับ